สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้งานเข้าสาวเสียงดีจากมหาสารคามอีกแล้วครับเฮงๆปังๆกันเลยจ้ามาแบบด่วนจีไปสนีจ๋าแจ้งงานวันที่หนึ่งขึ้นเวทีวันที่สองเลยนะครับแบบนี้ไม่เรียกว่าฮอตแล้วจะเรียกว่าอะไรนะครับเมื่อวันที่หนึ่งน้องกีตาร์มีอัปเดตตารางคิวงานเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายการเป็นการเพิ่มคิวงานในวันที่สองมีนาคมวันนี้เลยนะครับน้องกีตาร์จะมีคิวงานไปขึ้นเวทีที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นงานที่วัดนาคูโทนามัยอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคิวงานนี้เป็นคิวงานเบิกฤกษ์เบิกชัยประจำเดือนมีนาคมของน้องกีตาร์ไปร่วมรับความสุขความสนุกกับคิวงานนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้เลยนะครับไปกันให้เยอะๆเลยนะครับก็ขอให้น้องกีตาร์ทีมงาน เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ